ร้านแวะจอนนี่ เปิดวันแรกครับ วันนี้เรามาถึงก่อนเที่ยงนะครับ มีแดดนิดนึงนะครับ ดูข้างในก่อนนะครับ ถ้ามาถึงนะครับเราก็ต้อง ซื้อบัตรนะครับ คนละ 20 บาทนะครับ 20 บาทนี้เราจะไปแลก เป็นส่วนลดนะครับ ในการซื้อของข้างในได้ แวะจอนนี่ครับสะพานทางเข้านี่ มีคนถ่ายรูปเยอะมากนะครับ แม้วันนี้จะแดดนิดนึง พอเข้าไปข้างในจะเป็นส่วนของของฝากนะครับ แล้วก็มีคาเฟ่ ที่คนเยอะหน่อย มีห้องปรับอากาศนะครับตรงคาเฟ่ ฝั่งซ้ายมือเมื่อกี้เป็น อาหารนะครับที่ไป เข้าไปดูก็มี พวก ผลไม้นะครับ ส่วนอาหารจะอยู่อาคารขวามือสุดนะครับ ห้องน้ำสะอาดครับของฝากนะครับ พวก ปลาส้มนะครับ เยอะนะครับ วันนี้เช้าหน่อยครับได้คิวที่ 9 นะครับ นี่ครับคนจะชอบมาถ่ายตรง สะพานนะครับ ห้องน้ำสวยงามนะครับ ออกจากพิบูลประมาณ 5 นาทีครับ